สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ในคลิปนี้ก็เรามาทบทวนกราฟกันเช่นเคยนะครับ ก็เป็นมุมมองในภาพของการ backtest นะครับตามหลักการของเราแล้วนะเราไม่ได้ แต่ว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวถ้ามีช่วงว่างเราก็ไลฟ์กันก็จะแจ้งลงมานะครับ ถ้าใคร สนใจจะติดตามดูไลฟ์ก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งใช่ป่ะใช่ไหมมันน่าจะขึ้นเตือนนะ ผมเข้าใจว่า <laughs> นะครับโอเคก็ เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า นะครับ ก็ใน time frame day นะครับ ของวันศุกร์นะพูดถึงวันศุกร์ที่เป็น non farm payroll นะครับเนี่ยก็จะเกริ่นไปก่อนว่า มันก็เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างจะยากลำบากนิดนึงเพราะว่าราคามันเคลื่อนที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยจะ เคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นะครับคือหมายความว่ามัน sideway นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูในภาพใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี volume imbalance อยู่ตรงนี้ 1 อันนะครับแล้วก็ volume imbalance อีก 1 อันนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามกันนี้ นะก็มัน overlap กันอยู่นะครับก็ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งพอดีเลยนะครับ ก็ แต่ว่าอันนี้มันคือเมื่อสัปดาห์ก่อนก่อนนู่นนะครับ2สัปดาห์ที่แล้วเนาะแล้วก็แต่ว่ายังไงก็ตามราคามันได้ลงมาที่ volume imbalance นี้แล้วมาแสดงสัญญาณการกลับตัวใน time frame day นะถึงแม้จะติดตัวที่หน้าตาดูเหมือน order block นะครับ แต่ว่าถ้าดูเทรนด์แล้วเนี่ยมันดูเหมือนมันกำลังจะขึ้นเนาะเพราะว่า แล้วก็ตัวของ อะไรอะตัว ราคาที่ลงเนี่ยมัน respect ตัวของ inversion อาจจะว่า fair value gap ไหม inversion volume imbalance นะครับนะจะ inversion fair value gap ก็ เอามันก็คงคล้ายๆกันเป็นเรื่องของ imbalance เหมือนกันนะครับ ก็ตัวราคามันลงมา respect แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะเห็นว่ามัน ไม่ได้หลุด imbalance นี้ลงไปเนาะมันแค่จุ่มลงไปแล้วขึ้นมาเนาะฉะนั้นใน bias เนี่ยมันขึ้นนะครับนะแล้วก็อย่างน้อยๆคือ high ตรงนี้นะผมใส่สีเขียวไว้ก่อน equal high ตรงนี้นะครับเป็นอย่างน้อยเนาะซึ่งเราก็เล็งมาหลายวันนะครับอยากจะไปนะติดสวิงนี้สุดท้ายมันมาถึงในวันที่เป็น non farm นะครับนะก็โดน stop loss ไปหลายทีไม่ยอมไปสักทีนะก็อย่างเงี้ยแหละครับสัปดาห์ non farm มันก็ต้องรอข่าวกันนิดหนึ่งเนาะแล้วก็ ตัวของ ราคาจะขึ้นไปกว่านี้ไหมผมว่ามันก็มีสิทธิ์นะครับ เพราะว่าข้างบนเนี้ยก็มีอะไรดีๆรอ ที่รอเราอยู่ก็คือตัว gap ตรงนี้นะครับเนาะตัว swing high หรือว่าตรง เนื้อตรงนี้แล้วก็ถ้ามันสามารถยืนตรงนี้ได้มันก็จะขึ้นไปต่อเนาะแต่ว่าด่านนี่มันช่างดูหนาเหลือเกินนะครับ นะ โอเคนั่นก็เป็น bias ของเรานะอย่าลืมแท่งเขียวคือวันศุกร์นะครับเนาะเราจะมาดู price action วันศุกร์กัน นะก็ตามสไตล์ non farm payroll นะครับก็ตัวของราคามันก็ค่อนข้างที่จะ sideway ตลอด ช่วงกลางวันนะครับจนกระทั่งมันพุ่งขึ้นมาชน เป้าหมายเลยนะครับทีเดียวโป๊ะเลยเนาะ เพราะฉะนั้น จากข้างล่างเนี่ยโอ้โหราคามันดู sideway มาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับ sideway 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 นะครับทำท่าจะลงไม่ลงลงไม่ลงลงไม่ลงนะทั้ง ราคาขึ้นมาเนาะ งั้นก็ ถ้าเราเปิดกราฟออกมานะครับเราก็จะเห็นว่าราคามันได้ พุ่งขึ้นมาตอนที่มีข่าวนะอุ้ยขออภัยนะก็คือราคาพุ่งขึ้นมาตอนที่มันมีข่าว non-farm นะมันก็สร้าง gap นะครับนะแล้วก็ ตรง ที่ตลาดเปิดอีกนะครับ สองทุ่มครึ่งตรงนี้นะก็สร้าง gap สร้าง imbalance เหมือนกันเนาะทีนี้เราจะใช้อะไรจากตรง imbalance ตรงนี้ได้นะครับก็เราก็อาจจะรอจังหวะ retracement กลับตัวขึ้นไปเนาะแล้วก็ขึ้นมาทดสอบที่ตัว high เดิมตรงนี้นะอันนี้ก็เป็นท่าง่ายสุดนะแต่ว่าความไม่ง่ายก็คือมันเป็นช่วงวันศุกร์กลางคืนใช่ไหมครับนั้นมันก็มีสิทธิ์ที่แบบเสร็จสมอารมณ์หมายของสัปดาห์แล้ว แล้วมันก็จะ sideway รอจังหวะถัดไปนะครับอันถ้าเกิดว่าใครเทรดต่อจากตรงนี้หลังจากที่ราคามันได้เสร็จสมอารมณ์หมายไปแล้วเนี่ยก็อาจจะ เจอความยากลำบากนะครับนะในที่ตลาดมัน sideway ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอิ่มแล้วนะครับก็อาจจะไม่ต้องกระเสือกกระสนหาจังหวะเทรดก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงสูงเนาะแต่ว่าเอาว่าเดี๋ยวเราจะมาใช้ดูว่าพอราคามันไปแล้วเนี่ยพอเราเป็นระเบียบวินัยเนาะเราก็รอให้ตลาดเปิดก่อนนะครับอย่าไปเข้าแบบกะจังหวะตรงนี้โอ้โหเทพจริงๆนะก็ อาจจะไม่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ลองดูแล้วกันว่าถ้าเรา ใจเย็นนะคือมันคงมีแหละมีจังหวะที่เฮ้ยเราขอตรงนี้นะแต่ว่าความเสี่ยงมันสูงเหลือเกินนะครับนั้นเรามาดูหลังจากที่ทุกอย่างสงบไปแล้วมีอะไรพอให้เราจะเก็บเกี่ยวได้บ้างนะครับ ก็ในคลิปของ ไมเคิลตอนช่วงหลังเนี่ยนะครับก็จะมี คลิปเรื่องของว่าเราจะดู gap นะครับ gap ใน time frame M15 นะครับ โอเคนะครับก็ผมไฮไลท์2อันที่เห็นชัดๆนะครับจริงๆมี imbalance ตรงนี้อีกอันหนึ่งเนาะแต่ว่าผมว่ามัน น้อยๆอ่ะนะแล้วก็ ไม่แน่ใจนะครับเราก็จะเอา ตรงนี้นะครับก็ตัวที่ราคามันจะขึ้นไปใช่ไหมครับมันก็จะมีอยู่2ตรงก็ตรงที่ว่า ตัว imbalance แรกนะครับแล้วก็ imbalance ที่2นี้ว่าราคามันมีปฏิกิริยาอย่างไรเนาะเราเห็นใน M15 แล้วว่าราคามัน พุ่งขึ้นมาแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับเข้า จิ้มมาที่ imbalance แรกนิดหนึ่งแล้วก็พุ่งตัวออกไปนะครับนั้นก็จะเป็น institutional order flow entry drill นะก็เป็น ลักษณะที่ค่อนข้างจะแข็งแรงในการที่ราคามันจะขึ้นไปต่อเนาะแต่เราก็มีความ concern อยู่นิดนึงว่าเหมือนราคามันถูก keep ไว้ที่ครึ่งหนึ่งของ gap นี้ใช่ไหมครับมันยิงเข้ามาก็ reject ลงขึ้นมา reject ลง ก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะ sideway อยู่ตรงนี้แล้วมันจะเบรกไปทางใดทางหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างตามตัว gap เนี้ยมันลงมาจิ้มแค่แบบไส้นะครับมันก็เหมือนกับ ยังไม่ได้มาปิดเนื้อชัดเจนนะมันก็เลยอยู่ในกรอบตรงนี้นะ ก็มันอาจจะลงมาปิด gap นี้ก่อนเพื่อจะขึ้นไปก็ได้นะครับหรือว่ามันจะลงทะลุไปเลยก็ได้เพราะมันมี pressure ตรงนี้แต่ว่าอันนั้นก็ใน M15 ภาพใหญ่เรา อาจจะไม่ได้แบบใช้นะครับนะก็เราก็จะมาเน้นจังหวะที่เราเทรดได้นะครับในช่วงนี้ช่วงก่อนเที่ยงคืนตั้งแต่ ตลาดเปิดนะเช่นกันเนาะ คลิปนี้ผมก็จะพยายามจะไปช้าๆนะครับเพื่อเป็นการรวบรวมสติตัวเองนะคนที่ คิดทันคิดเร็วนะครับ ก็อาจจะรู้สึกเบื่อนิดนึงนะก็ขออภัยด้วยบางทีผมพูดไปเรื่อยๆมันก็อาจจะแบบมั่วเองนะมันผมขอรวบรวมสติมองอะไรช้าๆลงสักนิดหนึ่งนะครับโอเค อ่ะก็พอราคาที่มัน ได้พุ่งขึ้นมาแล้วนี่ใน time frame M5 ใช่ไหมครับ เราจะหาจังหวะจะทำอะไรนะจังหวะที่ราคาขึ้นมาสูงๆเงี้ยนะเราอย่าไปไล่ราคานะครับเพราะว่าทางถึงแม้ว่า เราจะบอกว่าเอ๊ะมันมี bias ที่มันจะขึ้นนะใช่ไหมแต่ว่าเราเอาเข้าจริงอ่ะไอ้ตรงเส้นสีเขียวถ้าจำได้คือมันเป็นตัวเนื้อ ของที่เป็น swing high ของ time frame day ในสัปดาห์ก่อนๆนะครับเนาะซึ่งราคาตอนข่าว non-farm มันได้พาตัวเองขึ้นมาถึงแล้วนะครับมันถ้าจะไปต่อตรงนี้มันค่อนข้างจะยากนะครับงั้น เราก็น่าจะ bias หาจังหวะที่มันจะ ราคามันจะ drop ลงมานะครับเป็นจังหวะที่มันจะเรียกว่าอะไรอ่ะ จังหวะที่มันจะ retracement เป็นอย่างน้อยนะก็คือ retracement ก็หมายความว่ามันจะลงมาหา internal range liquidity นะครับไม่ได้ ทะลุลงไปข้างล่างเลยแบบเปลี่ยนเทรนด์นะครับเพราะฉะนั้นเราหาแค่ internal range liquidity ซึ่งมันอาจจะมาแค่สั้นๆแล้วก็ไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดู target ที่เป็น low hanging fruit นะครับนะก็คือเป้าสั้นสุดนะซึ่งในที่นี้นะครับถ้าใน time frame M5 เนี่ยคือ 1 เราต้องหาจังหวะที่มัน weak ตัวลงก่อนที่มัน อ่อนแรงลงก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยหาจังหวะเข้าอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ตรง นี้นะครับเรามาดูกันทีละแท่งใน time frame M5 เนี่ยนะจังหวะที่มัน ขึ้นมาสุดแล้วมันเริ่มจะย่อลงนะครับ มันเริ่มจะอ่อนแอลง ตรงนี้มันไม่มีการเคลียร์ buy side liquidity ที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าไปมันก็ได้อยู่ใช่ไหมครับ ว่าได้อยู่นะ ได้จนกระทั่งลงมาถึงปิด gap ตรงนี้เลยเนาะใน time frame M15 แต่ว่าเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงอ่ะ เพราะว่ามันถอยๆลงตรงนี้นะครับ มันอาจจะอยู่ดีก็พรึสขึ้นมาทีหนึ่งก็ได้นะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปหรือเปล่านะงั้นเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงตรงนี้เนาะนี้ราคามันก็ ลงมาค่อนข้างจะลงแล้วนะที่เราจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะลง หรือเปล่านะ มันน่าจะลงนะ พอลงตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ มี gap จริงๆมันก็มี gap อยู่นิดนึงนะครับนะให้เรารู้สึกว่าเออมันลงนะแต่เรายัง ไม่แน่ใจนะเพราะว่าลงตรงนี้ปุ๊บมันมีสิทธิ์ที่จะเกิดแท่งเขียวขึ้นมา ชนะตรงนี้นะด้วยแนวโน้มของเทรนที่มันเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับ ตรงสีแดงนี้มันอาจจะลงมาเพื่อเก็บตัว volume imbalance ตรงนี้แล้วอีเขียวเนี่ยมันเปิดขึ้นมาตรงนี้ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นเรารอดูก่อนมันจะเอาอย่างไงนะก็เห็นว่า ใน ไอตัว gap ตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับนะมันเกิดขึ้นจากที่ราคามันวิ่งเขียวขึ้นไปเนาะ แล้วก็ลงมามี gap ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นราคากลับเข้ามาที่ gap มันก็ reject ลงตรงนี้หนึ่งทีนะ เราก็เอ๊ะมันยังไง มันอยากจะ ขึ้นมาตรงนี้นะครับนะ หรือว่าพอขึ้นเสร็จมันไม่ยอมไปมันก็ลงนะ เราก็ รอดูนะเรายังไม่เห็นไอ้แท่งข้างหลังนะ เสร็จแล้วมันก็ยัง sideway นะครับนะซึ่งตรงเนี้ยบางทีเราก็อาจจะยังรู้สึกว่าเอ๊ะมัน sideway มันยัง ไม่เลือกทางนะครับนะ ทีนี้ดูเวลาตอนนี้นะครับนะตอนนี้ก็คือ 45 นาที ตอนนี้คือ 50 นาที อันนี้ก็คือช่วง 10 นาทีสุดท้ายของชั่วโมงใช่ไหมครับ ซึ่ง ตรงนี้ตอนที่ลงเนี่ยเราเห็นว่าตั้งแต่ต้นชั่วโมงลงมา3 ทุ่มใช่ไหมครับ3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 5 นาทีนะ3 ทุ่ม 15แล้วยังไม่มี price action เลย เนาะ3 ทุ่ม 20เหมือนจะได้นะครับนะจน3 ทุ่มครึ่งนะก็คือ 10 โมงครึ่งของ นิวยอร์กนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรได้ใช่ไหมครับก็ งั้นเราก็ปิดจอไปเลยมาดูอีกทีนี่ตอน 10 นาทีก่อนจะหมดชั่วโมงนะครับ เราก็จะเห็นว่าราคามัน drop ลงมาแล้ว drop เสร็จแล้วพอ4 ทุ่มนะครับ นะหรือว่าเป็น11 โมงนะครับ ราคาก็เริ่มเขียวขึ้นมานะแต่พอเขียวปุ๊บเนี่ยมันยังไม่เกิด price action ใช่ไหมครับ พอมันขึ้นมาแตะตรงนี้มันก็ลงนะ เพราะฉะนั้น 5 นาที 10 นาทีนะ ตอนนี้ก็คือราคามันได้ขึ้นมาแตะที่ imbalance อีกครั้งหนึ่งพอราคามันเริ่มลงปุ๊บ เนาะ4 ทุ่ม 10 นาทีนะครับ หลังจากนั้นราคาก็พรวดลงมาเลยนะโอเค ลงมาแตะที่ตรงไหน แตะที่ gap ข้างล่างนี้นะครับ เนาะซึ่งเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้เพราะว่าราคาเนี่ยมัน ไม่ได้เป็น order block ใช่ไหมครับ มันเป็นการที่ย่อลงมาสร้าง sell side liquidity แล้วก็ move ไปนะครับนะแล้วก็ทำท่าย่อนิดนึงนะสร้าง sell side liquidity แล้วก็ move ไปเนาะแต่ว่าเราก็ไม่รู้จะไปไหน ถ้าเป็นผมผมก็จะออกที่ตรงนี้เป็นอันดับแรกนะครับนะเนี่ยตรงแถวๆไส้หรือแถวเนื้อตรงนี้นะครับ ใน gap ข้างล่างนี้ ตรง gap ข้างล่างใน M5 ตรงนี้นะครับ ผมเอาทำสีให้มันแตกต่างกันเล็กน้อยแล้วกันนะสำหรับ ตัว gap ของ ที่มัน ใน time frame เล็กลงมาเอ๊ะผมเคยทำเส้นเป็นสีส้มใช่ไหม ทำเป็นสีส้มแล้วกันนะครับโอเคนะฮะพอ มันทำท่า respect ให้ตรงนี้ มันเป็น fair value gap นะครับนะเรามัน respect มาถึง 2 ทีตรงนี้นะเราก็ sell เพื่อจะลงมาปิด gap ตรงนี้นะถึงแม้จริงๆมันจะลงไปหา gap ใน M15 ก็ตาม ซึ่งมันก็ไม่ได้เรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้แค่ทีเดียวเนาะ มันขึ้นมาย้อน retracement ขึ้นมาอีกทีนึงแล้วก็ค่อยๆลงมานะครับเนาะโอเคงั้นเราก็จะได้ gap ตรงนี้ gap ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มี gap ใหญ่อันหนึ่งคือตรง imbalance ตรงนี้นะครับ จังหวะที่ผมมักจะสังเกตเห็นนะครับ ก็คือเวลาที่มันกลับมาเข้า gap ตรงนี้นะ เวลาที่มันกลับมาเข้า gap นี้นะ แล้วก็ราคาจะเริ่ม consolidate นะครับ ซึ่งตรง consolidate ตรงนี้ มันอาจจะไม่ได้ แสดง order block ในนี้ที่ชัดเจนนะครับนะ แต่ว่า มันราคามันเริ่มหลุดจาก consolidation range ด้วยแรงที่มันมี imbalance นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นจังหวะที่ว่าเป็นสัญญาณว่าในก้อนนี้นะครับมัน respect gap นี้แล้วนะ โดยเฉพาะว่าเราวัดขนาดมาได้ครึ่ง gap พอดีเลยนะ เป็น consequent encroachment นะ แล้วก็ ตรงนี้เราก็จะ sell ได้หนึ่งไม้เพื่อที่จะมา เก็บ swing low นี้นะ หรือว่ากลับเข้ามาย่ำที่ตัวของ gap ใน M15 ที่ชัดเจนนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าราคาลงมาที่เกี่ยว swing low นี้ แล้วเอา gap ที่ M15 แตะขอบพอดีเลย มัน respect เป๊ะเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ราคาก็ move up ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ค่อย retest ขึ้นมาจนถึง gap ตรงนี้ที่ยังเหลืออยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ sideway ไปจนจบวันเนาะ อุ้ย โอเค จะพูดว่าอะไร <laughs> นะก็คือจังหวะที่ชัวร์นะครับนะก็อาจจะเป็นจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ที่1นะแล้วก็ออกตรงนี้ก่อนเนาะ หรือถ้าไม่ออกตรงนี้ก็คือออกตรงนี้ที่มันเป็น sell side liquidity ที่จับ equal low ตรงนี้นะครับนะถือว่าถ้ามีเชื่อมั่นว่าปิด gap ตรงนี้ ซึ่งหนึ่งจังหวะโป๊ะปิด gap เนี่ยผมว่าก็ดีนะ จริงๆมันอาจจะเลยกว่านั้น แล้วก็กลับขึ้นมาเป็น doji ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเคทีนี้ไปดูใน time frame M1 นะครับ นะคลิปนี้เราไปกันแบบ very slow นะครับนะเพราะอย่างที่บอกผมก็ต้องรวบรวมสติตัวเองเหมือนกันโอเค อ่ะอันนี้มาดูในไอเดียใน time frame ของ M1 เราก็จะเห็นว่าหลังจากที่ราคามันได้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับมันทำท่า pin bar pin bar ใช่ไหมครับมันก็เริ่มไหลลงมาไหลลงมานะครับแต่ว่ามันยังไม่เกิด gap ใช่ไหมครับ เนาะแล้วก็ตัวเนี้ยมัน break แล้วแหละ break ตัวนี้แล้วก็ลงมาต่อมี gap ตรงนี้ form เป็น order block ใน time frame M1 ละนะครับแล้วก็มีเดี๋ยวผมจะตีไหมอย่าไปตีเยอะเลยเนาะแต่ว่าไอ้เนื่องจากว่าทางซ้ายมันเวิ้งว้างนะครับแล้วก็ตัวเนื้อสวิงที่เรา bias เอาไว้ใน time frame day มันคือตรงนี้มันก็ขึ้นมาพอสมควรละมันก็ควรจะลงนะแต่ว่าตรงนี้จะเป็น order block ไหมผมว่ามันก็มีสิทธิ์นะเพราะว่ามัน consolidate ทีหนึ่งนะ แล้วก็ move up ขึ้นมาถึงแม้ว่ามันจะมีตรง2กระยึกนี้นะครับเดี๋ยวขอปิดตรงนี้นิดนึงอ่ะโอเคอันนี้คือ สองทุ่มสามสิบเจ็ดนะก็คือหลังจากตลาดเปิดได้ไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่รู้ว่าราคามันจะลงมาที่ตรงนี้นะครับนะตรง นี้ target ที่จะเป็น เหมือน order block เหรอยังไงเหมือน internal range liquidity ของอันนี้ใช่ไหมครับนึกภาพว่ามัน consolidate ปุ๊บแล้วก็มีสร้าง liquidity ตรงนี้ไว้แล้วก็ move up ขึ้นมานะพอมันกลับตัว นะมันก็ลงมาถึงตรงนี้นะแต่ว่าตัวนี้เราจะ แน่ใจหรือยังพอราคาลงปุ๊บอันนี้ก็เช่นเดียวกันกันใน time frame ใหญ่เมื่อกี้พอราคา retrace ใช่ไหมครับเราก็สังเกตว่ามัน sideway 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 เนาะ sideway แล้วก็ buy side liquidity ตรงนี้มันไม่ได้ไปแตะนะแต่ว่าเหมือนกับ gap เกือบมันเก็บไปหมดแล้วเนาะแล้วก็ตัวราคาได้ drop ลงมามี imbalance นะครับก็จะทำให้ตรงนี้สงสัยว่าเป็น mitigation block หรือว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็น order block นั่นแหละนะครับ เพราะว่าราคามันลงไปแล้วนะ ตรงนี้นะครับแต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้ที่ราคามันจะทะลุขึ้นมาเพราะตรงนี้ถ้าดูเฉพาะเนื้อก็เป็น equal high เหมือนกันเนาะแต่ว่าด้วยความที่ราคา gap ตรงนี้นะครับมันโดนเทรดขึ้นเทรดลงเทรดขึ้นเทรดลงจนกระทั่งไหลลงมาเนี่ยก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่มันจะไม่ขึ้นไปเนาะแต่ว่ามันก็มีความเป็นไปได้ทั้งสองทางเช่นว่ามันลงปุ๊บแล้วมันก็เขียวขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ strong เลยกิน stop loss ไปแล้วก็ขึ้นไปต่อนะอันก็ถ้าเกิดว่าจังหวะ safe คือ ดูไปก่อนอย่าเพิ่งไปเทรดมันนะครับ แล้วตัวราคามันก็กลับขึ้นมาแตะที่ order block ตรงนี้แล้วก็ drop ลงมาที่ target ของเรานะอาจจะเกือบๆนะก็คือ ตรงเนื้อมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับใกล้มากใช่ไหมครับนะ แล้วก็ retrace ขึ้นมาซึ่งการลงแล้ว retrace อย่างเงี้ยนะครับ มันก็สื่อว่า มันยังอยากจะลงต่อเพราะฉะนั้นการที่ราคาย้อนเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าราคามันย้อนขึ้นมา เพื่อที่จะกลับมาเก็บตัว ออเดอร์เอ้พวกอะไรก็คือมา match ออเดอร์ที่ยังเหลืออยู่ก่อนที่จะพาตัวลงมาหา target ตรงนี้หรือเปล่าโอเค งั้นเราก็มาดูว่าตรงที่มัน drop ตรงนี้มันก็ยังมี gap นะครับนะ equal high นะไส้เรา เป็นแค่หลอกใช่ไหมครับ นะแล้วก็ดูว่าพอราคา retest ขึ้นมายัง respect อยู่ใน ตัว order block หรือ mitigation block อันนี้นะครับ หรือว่าจะบอกว่าเป็น mean threshold ของ consolidation range ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ reject ลงมา reject ลงมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันยัง respect ตรงนี้อยู่ เราก็เข้า sell ตรงนี้เลยนะ เข้า sell แล้วก็ stop loss ก็เหนือตรงนี้นะซึ่งมีสิทธิ์โดนไหมก็มีสิทธิ์โดนเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็น equal high ใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าราคาที่มัน move up ขึ้นมา มันยังไม่ strong พอนะ คือที่ความเสี่ยงคืออะไรก็คือหนึ่งว่า มันกลับตัวเลยใช่ไหมครับ มันทะลุขึ้นมา ซึ่งโอกาสน้อยแล้วเพราะดูทรงกราฟมันขึ้นมาแบบค่อยๆยึกยักยึกยักแต่ว่าอันที่ ผมยังกลัวอีกอันนึง อันนี้คือเจ็บใจด้วยก็คือ ตรงนี้มันยัง equal high อยู่ ราคาที่มันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาเก็บ equal high ตรงนี้แล้วก็ค่อย move ลงต่อไป อันนี้จะเจ็บใจมากกว่ากรณีแรกนะครับอัน ทางที่ดีคือเราก็รอก่อนนะครับ พอเรารอว่าตรงนี้ มัน reject reject ลงมาแล้วเนาะ มันน่าจะไม่ได้กลับขึ้นมาตรงนี้แล้วแหละราคาก็ drop ลงปุ๊บนี่นะ เราอาจจะรอให้มัน ย้อนตัวขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ sell ลงมาก็ได้นะ แต่ว่าก็จะเห็นว่ามันไม่ย้อนมาให้อย่างที่เราคิดนะครับ ราคาลงมาถึง target แรกเลยนะครับ พอราคาลงมาถึง target แรกเลยตรงนี้นะ ยังมี target ถัดไปไหมก็คือปิด gap ข้างล่างที่ได้บอกไปแล้วเนาะโอเคราคาก็ย้อน retest ขึ้นมานะราคาลักษณะมันไม่ใช่การกลับตัวอยู่แล้วนะเพราะว่าเช่นว่าถ้ามันลงมาหาสวิงล่างแล้วมันกลับตัวขึ้นมามี imbalance อะไรเงี้ยก็คือกลับตัว แต่ว่าถ้ามันมีอย่างยึกยักยักอย่างเงี้ยมันน่าจะยังแค่ย่อนะครับ มีจุดให้ มันมาย่อไหมก็คือตรงนี้เป็น volume imbalance แล้วก็เป็น gap เล็กๆใน time frame M5 ตรงสีส้มที่บอกไปแล้วเนาะก็จะเห็นว่ามัน respect ตัว gap ใน time frame M5 ตรงนี้นะกับ volume imbalance คือมันทะลุขึ้นไปแหละ แต่มันก็ ปิดเนื้ออยู่ข้างล่าง ทะลุไปปิดเนื้ออยู่ข้างล่างนะงั้นพอมันมีความอ่อนแอลงมาตรงนี้ปุ๊บ หล่นลงมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็มองหา target ถัดไปข้างล่างได้เลยนะก็คือพอลงแท่งนี้นะครับ มี imbalance ตรงนี้เนาะราคากลับขึ้นมา เราก็เข้า sell ตรงนี้ เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ใส่ sell ให้ใช่ไหม โอเคตรงนี้คือค่อนข้างจะชัวร์ขึ้นมาหน่อยนะครับนะโอเคนะ Sell ตรงไหนก็คือถ้าใน time frame M1 นะครับนะตรงนี้เป็น order block ที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ตัวของอันนี้คือ equal low ใช่ไหมครับ นะราคามันก็เป็นไงถ้าเราเอาตรงนี้นะอยากจะลงมาถึงข้างล่างนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูตามนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่ถึงเนาะมันลงมาแค่ตรง นี้ใช่ไหมครับตรง เนื้อตรงนี้ก็ถึงไหมเดี๋ยวขอวัดใหม่ โอเค ตรงนี้ถึงนะก็คือมาแค่ swing low นี้แล้วมันก็กลับตัวไปนะซึ่งถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอะไรอะ ใครแบบว่า มี spread เยอะอาจจะ ไม่ได้ด้วยนะครับนะ แต่ยังไงก็ตามมันมีจังหวะ2นะครับนะคือจังหวะไม้แรกเราอาจจะมาไม่ถึงแล้วโดน stop loss ไปแต่ว่าพอไอ้ตัวเนี้ยเพราะว่าอะไรเพราะมันก็รู้ว่าคนก็ยังวาง stop loss เหนือตรง equal high ตรงนี้ใน internal range liquidity นะครับ นะจังหวะมาจังหวะที่2ก็เนี่ยราคาก็ยัง เหมือนจะ respect นะแตะจึ๊บลงนะครับ ไม่ไป consolidate แล้วก็พอมันเริ่ม อ่อนแอลงมาตรงนี้ปุ๊บอันนี้คือ เรา high risk ใช่ไหมครับเราเข้าตรงนี้เลยก็ได้แต่ว่าถ้ารอโอ้โหมันหลุดมาขนาดนี้แล้วย้อนกลับเข้ามาใน gap ตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ stop loss ก็เหนือตรงนี้แล้วก็ลงไปต่อเลยเนาะ นะแล้วก็ equal low ตรงนี้นะครับ ที่เราพลาดไปนะเราอาจจะยังอยาก ขออีกสักทีหนึ่งนะครับ เอาคืนในสักทีหนึ่งนะ equal low ตรงนี้นะก็ได้ไป2ต่อ1นะก็ เหมือนได้1นะครับหรือว่าถ้าเราบอกว่าขอไปข้างล่างนี้เลยเพราะว่าไงตรงนี้ไส้มันเท่ากันนะหรือจะปิด gap ตรงนี้นะเราก็ได้ RR เพิ่มขึ้นไปอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ แต่ว่าก็เอาเปิดให้ดูเลยว่าลงไปเต็มที่คือไปปิด gap ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าความเสี่ยงต่ำก็คือตรงนี้นะทีนี้มันอาจจะเกี่ยวกับความแรงที่มันลงโดยถ้ามันเห็นมันลงแรงๆก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันลงมาถึงข้างล่าง แล้วจนสุดท้ายคือไปแตะที่ gap ใน time frame M15 ซึ่งดูใน M1 เนี่ยแหมดูไม่น่าได้เลยนะ แต่ว่าถ้าดูใน time frame ใหญ่ก็จะเห็นว่ามันเป็น gap นะครับ แต่ว่าถ้าออกแค่ตรงนี้ผมว่ามันก็สมเหตุสมผลดีนะครับดูใน time frame M5 เนี่ย time frame M5 นะ ใน time frame M5 ตรงนี้มันก็คือ gap นะครับตรงนี้มันก็คือเป็น ราคามันไม่ได้มี gap แล้วนะครับมันเทรดย้อนไปย้อนมาเพราะมัน gap อยู่แค่ M5 ตรงนี้เนาะ โอเค ใน time frame M1 ถัดมานะตอนที่ราคาลงมาถึงตรงนี้เนี่ยก็คือราคาเวลาเท่าไหร่4 ทุ่มใช่ไหมครับงั้นเรามาดูตรงนี้ใหม่ว่า4 ทุ่มนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้เกิด price action เนาะตรงนี้เท่าไหร่นี่ 3 ทุ่ม 45นะครับ แล้วก็ sideway มานะช่วง5ที3 ทุ่ม 50นะ50ตรงนี้นะ ก็ยัง sideway อยู่นะครับจนกระทั่งเริ่ม drop ตรงนี้3 ทุ่ม 56 57จน4ทุ่มตรงนี้ ตรง4ทุ่มปุ๊บราคาย้อนขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็ย้อนขึ้นมาใน4ทุ่ม6นาทีนะครับแล้วก็4ทุ่ม10คือหนึ่งตรงนี้4ทุ่ม11นาทีนะเราจึงถึงได้เห็นราคา price action เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาก็ลงมานะครับ ตอน4ทุ่ม15ลงมาถึงตอน4ทุ่ม20นะครับ อ่ะแล้วก็ ถ้าหลังจากตรง4ทุ่มนะครับ ตัวราคาเนี่ยเราจะเห็นว่า อะไรอะใน time frame ใหญ่นะ ใน time frame ใหญ่ ราคาตั้งแต่ตลาดตอน3ทุ่มหรือว่าตอน10โมงเช้าของนิวยอร์กนะ swing low สุดคืออันนี้ นะครับเนาะ พอราคาช่วงเที่ยงคืนนะ midnight macro ของ ไมเคิลบอกนะครับเดี๋ยวผมตี swing low นี้ก่อน โอเคเมื่อกี้เราได้ price action ในช่วงที่เราเทรดปกติไปแล้วนะครับลงมา2ทีเนาะโอเคช่วง4ทุ่ม ช่วง4ทุ่มไปแล้วช่วงเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนตรงนี้นะ ราคาได้ลงมาถึงตรงนี้เก็บ swing low นี้นะครับแล้วก็กลับตัวขึ้นมานะกลับตัวขึ้นมาแท่งนี้คือแท่งกลับตัวนะครับพอราคาได้เกี่ยว swing low แล้วก็ทำท่าจะ sideway ลงแล้วก็ displacement ขึ้นนะครับเนาะโอเคเราพอหลังจากนั้นราคาก็ย้อนขึ้นมาปิด gap ตรงนี้นะครับขึ้นไปปิด gap หมดเลยเนาะโอเคเก็บตัว ก็คือกลับ เป็นจังหวะกลับตัวแล้วไปหาทางนี้ นะนี้ก็คือเป็น noon ใช่ไหมเป็น ราคาเที่ยงคืนที่ ราคามันจะเก็บ swing low หรือ swing high ที่เกิดขึ้นครั้งแรกหลังจาก4ทุ่มนะครับเอ้ย หลังจาก4ทุ่มไม่ใช่หลังจาก3ทุ่มหรือว่า10โมงเช้านะครับ 10 AM นะครับ ตรงนี้เนาะผมก็พยายามจะสังเกตตรงนี้ว่ามันจะเกิดขึ้นนะ ราคาก็กลับตัวจริงๆนะครับ โอเคนะก็คลิปนี้นะดูกันไปช้าๆฟอร์มไอเดียกันไปทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วก็ดูว่าตรงไหนที่ยังมีความเสี่ยงนะตรงไหนที่ทำให้ แน่ใจนะครับ แล้วก็เราวาง stop loss อะไรกันยังไงเนาะก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับนะจบแล้วงงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่างงก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อจะได้ดูถัดไปจะได้ไม่งงอ่ะจะดีใช่ไหม <laughs> ก็แล้วก็ใครที่ดูอยู่แล้วนะครับนะก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามีเวลาผมก็จะไลฟ์นะครับถ้าเกิดว่าไลฟ์แล้ว ได้คอมเมนต์ด้วยนะก็จะได้ปรับรูปแบบให้ถูกใจผู้ชมได้มากขึ้นนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ